สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูไปเหอะ คลิปนี้เรามาพูดถึงซีรีส์จีนกันบ้างนะครับ และเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่อง Secret of the Three Kingdom หรือว่ามีชื่อไทยว่าตำนานลับสามก๊ก สำหรับในเรื่องสามก๊กนะครับ ชื่อของพระเจ้าฮั่นเหี้ยนเต้หรือว่าฮั่นเซี่ยนตี้ ก็มักจะเป็นภาพของจักรพรรดิที่อ่อนแอ เป็นจักรพรรดิแค่ในนาม เป็นเพียงหุ่นเชิดทางการเมืองของโจโฉเท่านั้น แต่ว่าแต่นะครับ จะเป็นยังไงถ้าแท้จริงแล้ว พระเจ้าฮั่นเหี้ยนเต้มีน้องชายฝาแฝดที่ชื่อว่าหลิวผิงที่ถูกจับแยกกันตั้งแต่เด็ก ซึ่งบ้านที่หลิวผิงไปอยู่นั้นคือบ้านของตระกูลสุมาซะด้วยสิครับ แล้วเมื่อจักรพรรดิตัวจริงเนี่ยสวรรคตไป เหล่าขุนนางที่อยู่ฝ่ายราชวงศ์จึงแอบพาหลิวผิงเข้าวังสวมรอยมาเป็นจักรพรรดิแทน มันก็เลยกลายเป็นเกมชิงไหวชิงพริบหักเหลี่ยมเฉือนคมกัน ระหว่างฝ่ายอุปราชโจโฉและก็ฝ่ายราชวงศ์ฮั่นนั่นเอง สิ่งที่ชอบอย่างแรกนะครับก็คือตัวบทอย่างที่เราเราท่านท่านทราบกันนะครับว่าสามก๊กเนี่ยก็เป็นวรรณกรรมที่ถูกแต่งขึ้นอยู่แล้ว โดยอ้างอิงจากเหตุการณ์ช่วงสมัยปลายราชวงศ์ฮั่น แล้วต่อมาในโลกยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยก็มีการแต่งเติมดัดแปลงแต่งเสริมเรื่องราวขึ้นมามากมาย ซีรีส์เรื่องนี้ก็เช่นกันครับ ก็เป็นการแต่งเติมเรื่องราวของการแต่งเติมเรื่องราวอีกที แต่ว่ามันก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะ ตัวบทเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีในแง่ของการเล่นเกมการเมือง เพราะว่าเรื่องราวในเรื่องนี้มันจะโฟกัสไปแค่เรื่องราวในราชสำนักเท่านั้น ไม่ได้แบบมีสเกลที่ดูยิ่งใหญ่เวอร์วังในในสามก๊กเวอร์ชันอื่นๆ ที่มันค่อนข้างจะเห็นในภาพรวมของเหตุการณ์ในสามก๊กนะครับ ฉะนั้นทั้งเรื่องนี้จึงจะเต็มไปด้วยแบบเกมการเมืองที่ชิงไหวชิงพริบกัน การหักเหลี่ยมเฉือนคมกันทั้งสองฝ่ายอย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว ฝ่ายหนึ่งก็อ่าเป็นฝ่ายของโจโฉ อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายของราชวงศ์ฮั่น ซึ่งการต่อสู้เนี้ยมันจะไปในแนวทางบุ๋นมากกว่าบู๊ อาจจะไม่ได้เข้มข้นไปตลอดทั้งเรื่อง แต่โดยรวมๆเนี่ยถือว่าน่าติดตามแล้วก็สนุกอยู่นะ อันนี้ส่วนตัวผม สิ่งที่ชอบอย่างต่อมาก็คือบรรดาตัวละครในเรื่อง ทางด้านการตีความตัวละครในมุมใหม่ๆที่มากขึ้น มีการพัฒนาตัวละครอย่างชัดเจน ตัวละครที่ดีๆก็ มีด้านที่ไม่ดี หรือว่าตัวละครที่ดูจะ ไม่ดี แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีมุมดีๆอยู่เช่นกัน ถ้าจะให้พูดถึงตัวละครที่โดดเด่นในเรื่อง ตัวแรก ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือกุยแก กุยแกเนี่ยเป็นสุดยอดกุนซือของ ฝ่ายโจโฉเลยที่ฝีมือนั้น อาจจะเทียบเท่ากับขงเบ้ง ของฝ่ายเล่าปี่เลยก็ได้ แต่ว่า น่าเสียดายที่กุยแกในอายุสั้นทำให้บทบาทในเรื่องสามก๊กเนี่ยมีไม่เยอะ กุยแกฉบับนี้ตีความให้เป็น กุนซือหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา มีคารมที่คมคาย แล้วก็มองการไกล ในช่วงแรกๆเนี่ยผู้ชมจะรู้สึกไม่ชอบตัวละครนี้เลยเพราะว่า ดูเจ้าเล่ห์แล้วก็จะรู้ทันฝ่ายพระเอกไปซะทุกเรื่องเลยแต่ว่าพอผ่านไปหลายๆตอนเนี่ยเราจะเห็นอีกมุมนึงของ กุยแกจนเรารู้สึก ดีกับตัวละครนี้มากขึ้นจน ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อกุยแกต้องจากไปเนี่ยผู้ชมก็อดเสียดายไม่ได้ ตัวละครต่อมานะครับก็คือพระเอกของเรื่องอย่างหลิวผิง ที่ต้องจับพลัดจับผลูมาเป็นพระเจ้าฮั่นเหี้ยนเต้แบบไม่ได้เต็มใจนัก ตอนแรกตัวละครตัวนี้ก็อ่อนโยนแล้วก็ดูจะหัวอ่อนไปซะทุกเรื่อง แต่พอเริ่มชินกับเกมการเมืองที่ต้อง เจอกับบรรดา เสนาธิการของโจโฉ ทั้ง กุยแก ซุนฮก หมันทอง กาเซียง บวกกับการขัดเกลาของพรรคพวกที่อยู่ฝ่ายเดียวกันเนี่ย ผ่านเหตุการณ์มากมายทั้งเรื่องดีและไม่ดีมากขึ้น ก็เรียกได้ว่าหลิวผิงเนี่ยเริ่มจะอยู่เป็นมากขึ้น มีความเข้มแข็งมากขึ้น มีความกล้าในการตัดสินใจมากขึ้น อ่านเกมการเมืองออกมากขึ้น สามารถที่จะรับมือกับโจโฉได้เมื่อเผชิญหน้ากัน แต่ถึงกระนั้นเลย ความอ่อนโยนของหลิวผิงเนี่ย ก็มักจะนำปัญหามาตลอด ก็ยอมรับนะว่าดูๆไปเนี่ยก็ออกจะรำคาญพระเอกของเราอยู่ตลอดเลย แล้วก็ตัวละครต่อมาก็ตัวละครฮองเฮาหรือว่านางเอกของเรื่องเนี่ย ตอนแรกเป็นตัวละครที่เห็นแก่เป้าหมาย เห็นแก่ ราชวงศ์เป็นหลักเลย มีความเย็นชาไปซะทุกเรื่อง ไม่ค่อยแสดงออกทางอารมณ์อะไรมากนัก คือตัวละครตัวนี้ดูจะไม่ต่างกับ ภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ เออ แต่ว่า พอได้อยู่กับพระเอก หรือว่าหลิวผิงเนี่ยที่ มีความอ่อนโยน นะครับ น้ำแข็ง ที่แบบ เย็นชาเนี่ยก็ค่อยๆละลาย เออ ตัวละครตัวนี้ก็เริ่มที่จะมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเริ่มที่จะมีรอยยิ้มมากขึ้น ส่วนซูมาอี้ที่เป็นพระรองของเรื่องเนี่ย ตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงเกือบสุดท้ายจะเป็นพระรองที่แสนดีมากๆ เรียกว่าใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีงัดทุกไหวพริบที่มีมาช่วยเหลือพระเอกที่ซื่อบื้อของเราตลอดเวลา แต่ว่าข้อเสียของซูมาอี้ในวัยหนุ่มเนี่ยก็คือความทะนงตนจนบ่อยครั้งที่โดนโยนเข้าคุก ในเรื่องนี้ซูมาอี้จะโดนจับเข้าคุกบ่อยมาก ประหนึ่งว่าเป็นขี้คุกเลยทีเดียว แต่ว่าในช่วงเจ็ดตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นแรงผลักดันที่ ทำให้ซูมาอี้กลายมาเป็นซูมาอี้ในแบบวรรณกรรมที่คนอ่านสามก๊กจะคุ้นเคย แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ก็คือตัวละครโจผี ที่เป็นบุตรชายของโจโฉ ตัวละครตัวนี้ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นไอ้หนุ่มหน้าใส ที่แบบชวนให้นึกว่า จะเป็นพระรองอีกคนของเรื่องหรือเปล่าเออ แต่ว่าหลังจากไปผจญภัยกับพระเอกนางเอกช่วงกลางๆเรื่องเนี่ยกลายเป็นว่าความแค้นแล้วก็ความริษยาได้ค่อยๆมาเกาะกลุ่มจิตใจของโจผีมากขึ้น จนกลายเป็นว่าโจผีเนี่ยก้าวเข้าสู่ด้านมืดไปเลย ส่วนตัวชอบตรงนี้นะจากตัวละครที่ดูจะสีขาวเนี่ยกลายมาเป็นดำไปเลย จากที่ชวนเอาใจช่วยก็กลายมาเป็นไม่ชอบไปแล้ว แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ย โจผีก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารอยู่เหมือนกัน ในส่วนของตัวละครอื่นๆเนี่ยถ้าจะให้พูดทั้งหมดก็คงจะไม่ไหวนะครับผมเอาเป็นว่า หลายๆตัวละครเนี่ยก็ไม่ได้มีใครที่ดีเต็มร้อยหรือว่าร้ายสุดขั้ว แต่ละตัวละครก็จะออกแนวเทาๆกันหมดนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวละครเนี่ยถ้าใครชื่นชอบ ฝั่งวุยก๊กของโจโฉเนี่ยก็คงจะชอบในจุดนี้เป็นพิเศษเพราะว่าตัวละครฝั่งวุยก๊กเนี่ยเยอะมากเลย ในส่วนของการเล่าเรื่องเดินเรื่องเนี่ยก็มีทั้งจุดที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกัน ส่วนที่ชอบคือชอบในช่วงตอนที่หนึ่งถึงยี่สิบ กับช่วงประมาณ เจ็ดถึงแปด ตอนสุดท้าย นะครับ ที่บอกกันเลยว่าเนื้อหาเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆ แต่ว่าถ้าเทียบกับจำนวน ห้าสิบสี่ ตอนแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าตอนที่มันเข้มข้นเน้นๆออกรสออกชาติเนี่ย มันมีเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ มาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของงานแปล คือดูจะรีบเผางานไปสักหน่อยในส่วนนี้ คือตรงนี้เนี่ยไม่โทษทีมพากย์นะครับ อันนี้บอกก่อนว่าผมดูแบบพากย์ไทยนะ เพราะว่าทีมพากย์ก็พากย์ไปตามบทที่แปลมานั่นแหละ ขนาดคนที่อ่านสามก๊กมาบ้างเนี่ย มาเจอการแปลชื่อแปลกๆ ก็ยังต้องเปิด Google มาช่วยบ้างเลยนะครับ แล้วถ้าใครที่ไม่เคยอ่านสามก๊กมาเลยเนี่ย จะขนาดไหนกัน ยกตัวอย่าง เอาง่ายๆแล้วกัน แปลเมืองจี้โจ หรือว่าเมืองกีจิ๋วเนี่ยแปลมาเป็นจิ้งโจวหรือว่าเกงจิ๋วซึ่งมันเป็นคนละเมืองคนละเรื่องกันเลยนะครับแล้วก็การเดินเรื่องก็มีส่วนที่ผมไม่ชอบอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ส่วนที่ยืดเยื้อเนี่ยมีมีให้เห็นมากพอสมควรเลยโดยเฉพาะหลังจากตอนที่ยี่สิบเนี่ยช่วงกลางๆ ซีรีส์เนี่ย ช่วงที่กลุ่มพระเอกเข้าไปในเมืองของโอนเซียวแล้วก็ยาวไปถึงศึกกัวต่อเนี่ย หลายๆ part หลายๆส่วนหลายๆช่วง มันยืดเยื้อมาก ยิ่งบางตอนบาง episode เนี่ยเหมือนมีไว้ฆ่าเวลาแต่ว่า เนื้อหาเนี่ยไม่ได้เดินไปข้างหน้าเลย แล้วก็บางปมบางประเด็นก็เหมือนจะไม่ได้ไขให้กระจ่างเท่าไหร่ ยิ่งตอนจบเนี่ยเหมือนจะรวบรัดแล้วก็ห้วนๆไปเยอะเลยแต่ตรงนี้ก็พอเข้าใจได้แหละว่า คงต้องประหยัดงบไปบ้าง แล้วก็ต้องหาทางลงซีรีส์เนี่ยให้มันตรงกับฉบับวรรณกรรมด้วย ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันดูจะห้วนไปนิดนึง ส่วนใครที่อยากจะเห็นฉากรบเยอะๆฉากรบที่ดูอลังการเนี่ยคงต้องผิดหวังในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าฉากรบฉากบู๊เนี่ยมีน้อยมาก มีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องราวเท่านั้นเอง เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าเรื่องนี้มันจะเน้น ออกแนวบุญมากกว่าบู๊นะครับ สำหรับ Secret of the Three Kingdom เนี่ยหรือว่าชื่อไทยว่าตำนานลับสามก๊ก ส่วนตัวนะภาพรวมก็ถือว่าสนุกเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ อย่างน้อยๆก็ได้เห็นมุมใหม่ๆของสามก๊กไม่ว่าจะเป็นมุมใหม่ๆของเรื่องราวหรือว่ามุมที่แตกต่างของตัวละครที่เราคุ้นเคยมาจากวรรณกรรม อาจจะมีช่วงน่าเบื่อไปบ้างแต่ก็ยังมีส่วนดีๆส่วนที่สนุกๆอย่าง ใน part ของเกมการเมืองที่เข้มข้น การชิงไหวชิงพริบที่มันจะพลิกไปพลิกมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นแฟนสามก๊กหรือไม่เนี่ยเรื่องนี้ส่วนตัวผมนะก็ยังคิดว่า มันก็สนุกแล้วก็ให้ความบันเทิงได้ดีเลย คิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับตำนานลับสามก๊ก ชอบไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วคุณผู้ชมมีสามก๊กเวอร์ชันไหนที่ชื่นชอบบ้าง มาแบ่งปันเรื่องราวกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังดูไปเหอะขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ